72 ก็ยังขับรถไถได้ครับ
72 ปีนะนับย้อนหลังไปลบ
เบรกนี่ก็ มีครับท่านผู้ชมเบรกแต่ว่า สูตรไม่เหมือนกับคัน คลิปที่แล้วครับไถหน้าไม่ได้ใส่ผานไถหลัง และไม่ได้ใส่ไฮดรอลิกนะครับรถคันนี้จุดวัตถุว่า9แรงครึ่งนะครับเครื่องนี้ สไตล์ช่างทองสุข สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนั่งขับครับในค่ายของช่างทองสุขอีกหนึ่งคันครับหลังจากที่คลิปที่แล้วครับก็ชมรถไถนั่งขับซึ่ง อยู่ในค่ายช่างทองสุขนะครับในคลิปที่แล้วก็เป็นรถของจ่านะครับมีทั้ง ผานด้านหน้าผานไถหลังในระบบไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นรถไถแต่ยังไม่ได้เป็นรถไถนะครับก็จะเป็นคล้ายๆรถอีหาบนะครับเพราะว่า ลุงบอกว่าทุนยังไม่พอนะครับกำลังรองบประมาณอยู่นะครับที่จะไปทำ เพิ่มไฮดรอลิกแล้วก็เพิ่มผานไถหลังและผานด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ
มันก็ ย้อนเงินนะถ้าผมเงินมีก็ทำไปแล้วค่ะ มันได้สบายเนอะหนึ่งนี้ ไฮดรอลิกยกขึ้นยกลงขันแน่
ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถอีกคันหนึ่งของช่างทองสุขนะครับท่านผู้ชม โครงนี้เป็นโครงของกระทิงแดงฮะ นี่ครับเป็นโครงของกระทิงแดงโครงนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับเป็นโครงใหม่อยู่นะครับ รถคันนี้ทำมาได้ปีกว่านะครับยังไม่ถึง2 ปีนะครับคุณลุงบอกว่าปีกว่าๆนั่นเองเท่านั้นเองนะครับ ล้อก็เป็นล้อกระทะกระทะก็เป็นกระทะเดิมครับท่านผู้ชมกระทะเหล็กหนีบฮะกระทะหนีบเหมือนเดิม รถคันนี้เป็นรถไถที่ไม่ได้ใส่ผานไถหน้าไม่ได้ใส่ผานไถหลัง และไม่ได้ใส่ไฮดรอลิกนะครับรถคันนี้จุดวัตถุประสงค์ก็คือทำมาเพื่อ ลากจูงรถลากจูงเทรลเลอร์นี้นะครับแล้วก็ หาบทางด้านหน้านะครับ นี่ครับ
มัน สัก อีกสักปีสองปีก็จะได้ทำมันรอเงินงบก่อน
นี่ท่านผู้ชม
ขอลูกตัวไปเลยอันนั้น
เครื่องเป็นเครื่องคูโบต้าครับคูโบต้า ET 95นะครับหรือว่า95แรงหรือว่า9แรงครึ่งนะครับเครื่องนี้ สไตล์ช่างทองสุขก็เหมือนเดิมนะฮะ
พูดเนาะถ่ายแถวนี่ก็ไปพูดสองขัน
ได้เพิ่งมาทำเป็นนั่งขับนะครับได้ประมาณ2 ปีเอง 20,000 กว่าบาทนะครับ
25,000
ประมาณ 25,000 นะครับอันเนี้ยช่วงนี้คือผานกับไถอะไรเนี่ยได้แกะออกไว้นะครับมีตัวขลุกตัวอะไรถอดออกหมดนะครับตรงนี้ช่วงนี้ใช้เป็น ลากเทเลอร์อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ค่อยได้เพราะว่าคุณพี่
ธรรมดา โอ้ยหมดทำที่กับหมดจักยาได้จะได้งานกับผมนี้พอให้แล้วก็
ครับท่านผู้ชมคันนี้ยังไม่ได้มีระบบเบรกนะครับยังไม่มี
บ่ไหวบ่นั่นมันบ่ไหวแล้วเล่นหางก็บ่ไหวแล้วต้องทำที่แล้ว
ระบบเบรกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เห็นไหมครับ ตัวห้ามล้อครับท่านผู้ชม รถคันนี้ห้ามล้อยังอยู่ใน
ไอ้ หางมันไหล
ตัวห้ามล้อนี่ยังอยู่ในสูตรเดิมอยู่นะครับก็คือ
แล้วก็ขึ้นปั๊บไป ส่วนนั่นนะ
ซ้ายขวาครับซ้ายขวา ออกมาทางนี้ครับท่านผู้ชมออกมานี่ซ้ายขวาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวเดียวกัน อ๋อนี่เป็นห้ามล้อ
อันกันเกียร์อันจะห้ามล้อ ทำ
สายพานนี่มีสองช่วงครับสายพานนี่มีสองช่วง
โมเล
โอ้นี่เป็นเกียร์ครับ
สายพานนี่มีสองช่วงครับ
อันจะออกก็นะ
อันนี้
โมเล่นี่หน้าสามครับท่านผู้ชม
แล้ว โมเล่อันนั้น
โมเล่หน้าสาม
โมเล่ก็ใส่เกียร์
อ๋ออันนี้เกียร์
บอก
อันนี้บีบเลี้ยวก็
บอก
อันนี้คืออย่างครับ
อันคันโหนกเกียร์โหนก
ตัวนี้
เกียร์นี่
เป็นลูกกิ้งตัวเบรกนะเป็นตัวเบรก
ตัวเบรกกันโมเล่หัน
เออ
เบรกโมเล่
คือเข้าเกียร์นี่
อ๋อ
ตัวนี้ครับ
นี่เวลาขึ้นกันยก
อ๋อ
นั่นนะ
ไป เวลานั้นทุกกับพบเกียร์ก็
ไอตัวนี้ตัวไหนครับตัวนี้ห้ามลอกอะอ๋อนี่เกียร์ครับนี่
ออก
อันนี้เกียร์
เกียร์
คันเกียร์
อันนี้เหมือนเบรกอีเตอร์
ครับเบรกเนาะเบรกตีนก็ได้
อันนี้มันคือไอ้นั่นนะคือไปกดสายยาง ไปกดสายพาน
กดสายพาน
กดสายพานปลดสายพาน
กดสายพาน ปลดสายพานตัวปลดสายพาน
อันก็เบรกตีน
มันก็เป็นเบรก
ไอตัวนี้เป็นตัวห้ามล้อครับเนี่ยท่านผู้ชมตัวห้ามล้อนี่ห้ามล้อซ้ายห้ามล้อขวา ต่างจากรถไถของจ่าเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเบรกนะครับเบรกนี่ช่างทองสุขอ๋อครับท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วครับเบรกนี่ก็ มีครับท่านผู้ชมเบรกแต่ว่า สูตรไม่เหมือนกับคัน คลิปที่แล้วครับท่านผู้ชมแต่ก็เป็นเบรกที่ห้ามล้อเหมือนกันครับ นี่ฮะแต่ไม่ได้ใช้ดิสเบรกนะครับใช้ระบบสายพานหรือว่าผ้าใบครับท่านผู้ชมนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ห้ามล้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีล้อกระทะที่ทำเป็นวินเหมือนกับคลิปก่อนๆ 2-3 คลิปของช่างทองสุขนะครับตำแหน่งเดิมที่เคยใส่วินนะครับช่างทองสุขเอามาเป็นระบบห้ามล้อนะครับ นะแต่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับไม่ได้ใช้เบรกระบบเบรกน้ำมันใช้แต่ว่าใช้ระบบเบรกผ้าใบฮะ ใช้ เบรกปุ๊บผ้าใบก็จะกดแบบนี้นะครับแต่ว่า เรื่องความอยู่ตัวก็คือพอมันจะบรรเทาช่วยให้รถไม่ไหลได้นะฮะ อ๋อน่าจะทำผานไถนาเนาะ
กับขายไถนาท่านเนาะทำมันเนาะ แต่ยังไม่ทำให้ดูดิ
แต่ ยังไม่มีไฮดรอลิกวะ มันบ่มีไฮดรอลิกความแล้วก็ยังบ่
ยังบ่พร้อมเงิน
ถึงมัน อ๋อยังบ่พร้อมเงิน
<laughs> ยังบ่ทำแล้วผมหาเงินบ่ได้เจียอย่าไปทำแบบ มันหน้ามึนๆก็เลยเดินตื่นมันบ่ไหวแล้วตีข้าขนาดนั้น
เนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้เอาไว้
อายุจะเฮ้ยแล้วครับปีเนี้ย
72ครับ
โอ้
ใส่สัมภาระนะครับใส่สัมภาระ
คนนักจัดก็เอาอันไม้ปิ่งท่านมันหางมันนักอะ
เนี่ยครับ คุณตาไว้72นะครับบอกว่าเมื่อก่อนโอ้เดินไถนาเดินตามได้กี่ มากี่ปีแล้วลุง
5 ปี
5 ปีแบบเดินตามรถไถนี่นะ
ครับ
ที่นี่มันบอกไหวบ่
บ่ไหว
เลยมาเป็นนั่งขับก็ยังแควนน้อยหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานเต็มที่แต่
อ๋อ ยัง
สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีเนาะ อ๋อ
แต่ก่อนนะครับเองอยู่บ่
ครับ
อ๋อใจแบบเดินตาม
ครับ
โอ
หางแค่ไปอยู่ไปกูซุกคุณหนอห
้
อ๋อหางนะ
างมันเอาไปไว้พุ่นรอกูซุกของ
ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเคยเสียเคยซ่อมอย่างเดียวก็
เบอร์จัก
สองปีนี่บ่เคยซ่อมบ่เคยเสียอย่างเลยเนาะ
เบอร์
อ๋อแต่ก็ทำงานอยู่เลยก็
นี่ผมได้ซื้อมานี่จะได้
กี่ปีแล้ว
ถึง20 40 ปี 30 ปีแล้วก็
รถคันนี้นะ
ครับ เพราะผมไม่ได้ผมทำนาได้7
รถ
ปีเท่านั้น ท่านก็ทำบ่อยคือเขาทำมาเลย
โอ้รถคันนี้คือ ทำ
40 ปีแล้ว
บอหมายถึงว่าเขาซื้อ
20
ซื้อมาใหม่
ไม่เขาซื้อเครื่องเดินตามเนี่ยมา20 กว่าปีแต่ว่าเพิ่งมาทำนี่ได้2
อ๋อ
ปี
2 ปี
อ๋อผมก็เข้าใจว่ามัน20 ปี
ไม่ใช่
บอถ้าทำทุกสมบัติเรา
แต่ว่าหมายถึงว่าตาได้เพิ่งมาทำเป็นนั่งขับนะครับได้ประมาณ2 ปีเอง20,000 กว่าบาทนะครับ
25,000
ประมาณ25,000นะครับอันเนี้ยช่วงนี้คือผานกับไถอะไรเนี่ยได้แกะออกไว้นะครับมีตัวขลุกตัวอะไรถอดออกหมดนะครับตรงนี้ช่วงนี้ใช้เป็น ลากเทเลอร์อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ค่อยได้เพราะว่าคุณพี่
ธรรมดา
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับรถไถคันนี้ของค่ายช่างทองสุขเนินสวนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกด
ธรรมดาเขา
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พัดพลคนรากหญ้าสวัสดีครับ
นั่นงบ เขาซื้อมา 700,000